เป็นไงครับสวยไหมครับ นี่ฮะ ไม่โฟกัสสวยไหมครับผมนะฮะ
ก็หลังจากดูเครื่องใหญ่เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็มาดูเครื่องเล็กของผมบ้างนะครับ พี่บางคนบอกว่าโอ้ผมไม่มีไอแรงที่จะซื้อเครื่องใหญ่หรอก ลองออกแบบดีไซน์เครื่องเล็กให้หน่อย ผมจัดให้ตามคำขอของพี่เขาแล้วนะครับ และพี่เขาก็มาอุดหนุนนะครับ เครื่องเล็กของผมราคาไม่แรง สามพัน กว่าบาทนะครับผม เห็นไหมครับ เจาะได้บานเลื่อนอย่างเดียวไม่ว่าหน้าต่างบานเลื่อนประตูบานเลื่อน หลักการง่ายๆเองนะครับ ยกใส่อย่างเดียวเลยนะครับ ใครซื้อจัดหาไปนะครับ แถมคู่มือการทำบานเลื่อนให้ฟรีนะครับผม นะครับ ใครอยากเป็นช่างอลูมิเนียมเร็วด่วนนะครับผม เห็นไหมครับ เจาะได้แบบนี้เลยไม่ต้องไม่ต้องเครื่องใหญ่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครอยาก เพราะว่า ใครอยากทำงานอลูมิเนียมครบหมดเลย แนะนำให้เครื่องใหญ่นะครับ อันนี้ได้บานเลื่อนอย่างเดียวนะครับผม